1 2 3เริ่ม
กบ 25 เมตรผีเสื้อ 25 เมตร แล้วก็ ฟรีสไตล์ 25 เมตรนะครับ ไปแล้วเบม เบมแล้ว เบมแล้ว
BM and Porsche.
สวัสดีครับนี่วันนี้เรามาอยู่กันที่ งานแข่งว่ายน้ำของพี่เบมอีกแล้วนะครับ ที่ศูนย์สำนักงาน ศูนย์กีฬาปลัดกระทรวงกลาโหมหรือสนามกีฬาบางจากนะครับ นี่พี่เบมกำลังวอร์มอยู่กับ ทีมโรงเรียนเลิศล่าถนนกาญจนาภิเษกนะครับ มาแข่งว่ายน้ำกันอีกแล้วอันนี้เป็นสนามที่เดิมนะครับที่พี่เบมเคยมา งานวันแม่นะ นี่กำลังวอร์มอุ่นเครื่องกันก่อนนะครับ นี่พี่เบมอยู่นี่มุมเลย มุมซ้ายเลยครับ เดี๋ยวเรามารอดูนะครับว่าพี่เบมวันนี้จะ ว่ายได้ดีขนาดไหนและจะได้เหรียญกลับมาหรือเปล่านะวันนี้ ให้น้องๆวอร์มกันไปก่อนนะครับ เป็นไงวอร์มเสร็จยังพี่เบมเหนื่อยไหมครับ ต้องวอร์มก่อนนะนี่ น้องเบลลี่กับน้อง Porsche มาช่วยเชียร์ด้วยนะครับ มาคอยเป็นกำลังใจให้พี่เบมนะ พี่เบมวันนี้จะทำให้ดีที่สุดเลยใช่ไหมครับ จะเอากี่เหรียญดีครับ
6 เหรียญ
6 เหรียญ 6 <laughs> เหรียญแต่ไม่รู้ว่าจะได้เหรียญอะไรนะ แต่ไม่รู้จะได้ถึง6 เหรียญด้วยหรือเปล่านะเดี๋ยวเรามารอดูกันให้พี่เบมพักก่อนนี่ หมอม้าอยู่ตรงนี้ครับ
วางมือวางมือวางมือ ขยับมาขยับมา มา มามา 1 2 3เริ่ม
พี่เบมนี่เดี๋ยวรอลงทะเบียนรายการแรกนะครับเป็นผีเสื้อ50 เมตรใช่ไหมครับ พอเปิดรายการแรกมาก็งานโหดเลยใช่ไหมผีเสื้อ50 เมตรนะครับนี่รอลงทะเบียนอยู่นะครับ เอาให้ได้นะพี่เบม เต็มที่นะครับ นี่อันนี้พี่เบมลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วครับนี่ อยู่ลู่5นะหมวกเขียวนะครับ ผีเสื้อ50 เมตร ตอนนี้เตรียมตัวอยู่ครับเดี๋ยวรอดูว่าพี่เบมจะ ว่ายได้ดีขนาดไหนนะครับ นี่เดี๋ยวจะถึงพี่เบมแล้วครับ ลู่5หมวกเขียวนะครับ
พวกเราเตรียมตัวนะเพื่อนตุ้มเราไปเสียแทนเลยนะ
พี่เบมขึ้นแล้วนะครับ
เตรียมตัวให้ดี ไปพวกเราไปประจำที่เลย
ไปแล้วเบม
พวกเราขยับมาเลยขยับมาขยับมา
เบมแล้ว เบมแล้ว แล้ว
เอาแว่นให้มาดีๆเลยนะ
เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้ เบมเร็วกว่านี้ เร็วเร็วเร็วกว่านี้ โอ้ยนิดเดียวนะพี่เบมเข้าที่4นะครับ นิดเดียวเองลูกเกือบได้ที่3แล้วโอเคไม่เป็นไรครับไป ไม่เป็นไรนิดเดียว นี่ลงทะเบียนรอบต่อไปนะครับฟรีสไตล์50 เมตรนะพี่เบมอยู่ลู่2นะครับ นี่พี่เบม เก่งๆตื่นเต้นนิดนึงนะตะกี้เข้าผีเสื้อ50 เมตรเข้าที่4นะครับฉิวเฉียดกับที่3ไปนิดเดียวเอง อันนี้ฟรีสไตล์50 เมตรนะครับดูว่าพี่เบมจะได้ที่เท่าไหร่นะ ต่อไปตาพี่เบมแล้วครับเบมลู่2นะฟรีสไตล์50 เมตรหมวกเขียวนะครับ เบมแล้ว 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 แล้วเบม โอ้เข้าที่4แล้วพี่เบม ไม่เป็นไรลูกที่4ไม่เป็นไรครับใส่รองเท้าก่อนรองเท้าอยู่นี่ลูก ใส่รองเท้าก่อน ไม่เป็นไรครับไปพักก่อนเดี๋ยวไปรอรายการต่อไปนี่ต่อไปพี่เบมจะลงทะเบียน กรรเชียง25 เมตรแล้วนะครับอันนี้เหลือได้25 เมตรแล้วนะ ตะกี้50 เมตรผีเสื้อ50 เมตรนะครับที่4ฟรีสไตล์50 เมตรที่4ตอนนี้เหลือ กรรเชียง25 เมตร ผีไอกบ25 เมตรผีเสื้อ25 เมตรแล้วก็ ฟรีสไตล์25 เมตรนะครับ เหลืออีก4รายการพี่เบมเอาเต็มที่ครับ เอาให้เต็มที่ของเราก็พอได้ที่เท่าไหร่ไม่ต้องสนใจครับเหมือนเดิม เต็มที่ของเราก็พอครับ มาถึงคิวพี่เบมแล้วนะครับ ลูกที่1นะหมวกเขียว กรรเชียง25 เมตรนะครับ มีออกตัวก่อนนะ มาเริ่มใหม่ครับ ไปแล้วเบม เบมแล้ว เบม
มาทางนี้
โอ้ครั้งนี้เข้าที่5เลยนะครับพี่เบม เข้าที่5ไม่อะไรครับ มารอบนี้เขาเด็กเก่งทั้งนั้นเลยไม่เป็นไรครับ ไปพักผ่อนแล้วไป มาตาพี่เบมแล้วครับกบ25 เมตรลูกที่5นะครับหมวกเขียว มาแล้วเบม แล้ว เบมแล้ว
เอาเข้ามาเลย
เบมแล้ว เบมเร็วกันนี้ โอ้พี่เบมน่าจะ ที่เท่าไหร่ครับ ดูไม่รู้เรื่อง พี่เบมได้ที่5ลูกไม่เป็นไรลูกเร็วเร็วแล้วเร็วแล้วเอาใส่รองเท้าก่อน มาต่อไปพี่เบมมารอลงทะเบียนผีเสื้อ25 เมตรนะครับ ตอนนี้เรายังไม่ได้สักเหรียญเลยนะครับ <laughs> แต่เราไม่เป็นไรนะครับเรามาเอาถือว่าประสบการณ์เนาะเพราะว่าครั้งนี้มันมี คนแข่งอะ แบบเคี่ยวๆทั้งนั้นเลยครับ เราก็ทำเต็มที่ของเราก็พอเอาประสบการณ์ครั้งนี้ไปพัฒนาตนเองเนาะรอบหน้าเดี๋ยวเราค่อยมาเอาคืน เดี๋ยวแต่ว่าตอนนี้ยังไม่จบนะ อันนี้ผีเสื้อ25 เมตรและรายการสุดท้ายก็เป็นฟรีสไตล์25 เมตรนะครับโอเค มาแล้วเบม เบมแล้ว เบมแล้ว โอ้พี่เบมเข้าที่สี่อีกแล้วครับ
เดี๋ยวคุณแม่ยืนเรื่องอะไรครับ
ที่สี่ลูก เร็วแล้วเร็วแล้วโอเค รายการสุดท้ายของพี่เบมแล้วนะครับฟรีสไตล์25 เมตรลูกที่3หมวกเขียวนะครับ มาแล้วเบม เบมแล้ว เบมแล้ว เบม
ธีรพงศ์ ภูริชากร
โอ้พี่เบมเข้าที่สี่ นี่พี่เบมแข่งครบ6รายการแล้วนะครับ พี่เบมตอนแรกบอกจะเอา6เหรียญเลยใช่ไหม ตอนนี้ไม่ได้สักเหรียญเลย <laughs> มารอบนี้คือแบบนักกีฬาเคี่ยวกันมากครับ แต่ว่าเราเอาประสบการณ์ครั้งนี้ไปพัฒนาตัวเองใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราค่อยมาแข่งรอบใหม่นะครับ เดี๋ยววันนี้พวกเราลาไปก่อนแล้วกันเนาะ ยังไงคลิปนี้ก็ขอฝากน้องๆเพื่อนๆ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง BMM ประเทศด้วยนะครับ
บ๊ายบาย บ๊ายบายเบลลี่